ให้ข้างล่างสร้างหุ่นยนต์เสร็จยัง อีกแป๊บนึงครับ เสร็จแล้วครับ อะไรทีนี้แกก็ออกมา ไปเลย ครับ ไปแล้วนะครับ ไปเลย หุ่นยนต์ออกมา ได้ไกลเลยครับ นี่ไงหุ่นยนต์เรา เหรออืมโคตรเท่เลย มันโนบอสอยู่นู่นน่ะ โอ้ท่านบอสเหรอ โดนเสาอีกไม่ได้เรื่องเลย สร้างตัวใหม่ดีกว่า สร้างใหม่ เสร็จแล้วโอ้หุ่นยนต์ตัวนี้เหรอใช้ได้นะ เหมือนอามงอัพมาก อ๋อ เฮ้ยเดินดีไม่โดนอะไรเลย แต่ขาเกือบหัก ขาก็เกือบหักขาก็หักเลย อ้า ดีนะมันสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เออ ปักว่าตกเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันอะไรวะเนี่ยไม่ ไม่ ฉันเราไปฉันตายแน่ นั่นไงพูดยังไม่ขัด ขาดทำ ตอนนี้บอสมันเป็นหุ่นยนต์ ลงน้ำเมื่อไหร่ระเบิดปั๊บ น้ำนี่ มันใช่อันตรายจริงๆเป็นหุ่นยนต์ไง ฮะ จะฆ่ามัน ว่า ฮะไม่ ไม่ บุ้ม อ่ะ ให้น้ำมัน น้ำมันอะไรวะไม่รู้ น้ำมันน้ำมันเราหมดครับ น้ำมันเราหมด น้ำมันเราหมดนะ รีบไปเติม ครับ ไปละ อ๋อตัวดำตัวนี้ โอเคมาแล้วครับ เป็นยังไงบ้างก็ปกติดีนะครับทำงาน แต่แค่เครื่องยนต์ไม่มี ฮะ ไอ้เหี้ย อ่ะบอสก็หาย ให้ดิ ลูฟี่หาย มาแล้วก็ไปกินผลมานะ นี่ผลหมัดดำ แต่ นั่นแหละหา ไปยังไปได้แล้ว เอาไปได้แล้วก็ไปดิ อืม มัน robot robot สองตัว robot ไปจัดการ ไม่ใช่ว่ามันจะเรียก robot มันจัดการนะครับ จัดการมันให้เร็วที่สุดจนกว่ามันจะ มา ครับ ทีนี้มันดี ดีนะ โจสลักขาชัยเลยสัว อันนี้ใช้ปืนเพราะตัวนี้ไม่ปืน ถ้าเดี๋ยวผมใช้ปืนเอง เดี๋ยวปืนเราไม่มีนะ ก็ผมพกมาด้วยอ่ะ กระสุน อ๋อยิงมันให้ ยิงมันเลย ยิงไม่เข้าครับ อ้าวแล้วแกจะเอาอะไรกลับมา ยิงไม่เข้าเลย เอามาตัวแล้ว วับมา แต่ว่ามาตัวแล้วจะยิงได้ไหม ยิงได้ตอนนี้ยิงได้แต่ตอนนั้นยิงไม่ได้ คมแม่งตัวแล้วตอนนี้ยิงได้ไหม ยิงได้นี่จะดีมากเลย ยิงไม่เข้า โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ อย่างนี้ใช้ ใช้ปืนแล้วล่ะ ไง ธุรกิจเดียวน่ารักมาก สวัสดีครับ ดีมากตัวหมูน้อย ครับ ไม่อยากให้มันมาเลย อืม เฮ้ย นั่นตัวอะไรนะตัวโคตรใหญ่เลย ตัวมันเป็นสีดำ หรือว่ามันตัวที่เรียกเจ้าพวกนี้มา อาจจะใช่นะ ฮะ ต้องมาดูกันว่ามันมาไหมอืม มานั่นไง จริงด้วยตัวที่ตัวที่เสกมา จะสู้มันได้ไหมเนี่ย ตัวโคตรใหญ่เลย อือหือ อยากนี่ใหญ่นิดนึง เออประมาณนี้ มันมาแล้ว พวกมันคู่ใจเลย อือหือ ใหญ่จริงจะกำให้ได้ก่อน ครับ แต่ใช้ได้ใหญ่จริง ไม่เข้าเลยเข้าอยู่ เข้าอยู่นะไม่เข้าอยู่ ยิงมันให้ตาย รับทราบครับ รู้สึกว่าเราจะตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ แต่ยิงมันให้ตาย แต่ก็ยิงมันให้ตาย หัวแตก อืม เฮ้ยผมร่วง เฮ้ย จบแค่นี้ครับ